สบายดีทุกคน อันตอนนี้น่ะ มาหน้า มาหน้าละ มาหน้าตอนเช้านะมีท่านได้กินข้าวก็เริ่มมากินข้าวอยู่หน้า แบบมีเมนูเด็ดมื้อนี้นะที่ไม่ได้กินไปเฮิงแล้วทุกคนว่าบ่มีเพื่อเฮ็ดแล้วก็แบบมันบ่ได้กินเฮิงแล้วเนาะค่ะบ่แม่นงานบุญ มาหน้ามื้อนี้นะฝนตกห้าม
มาหมดเสียง
มามีฮอดหน้าซ้ำ มีฮอดเทงซ้ำฝนตกห้าม นุ้ยแม่กะเป้ แม่กะเป้เมิด
เจ้าว่านี้
อากะอาบน้ำซาโหวันอยู่น้ำซางอากะ มาแล้วก็เปะเมิดทุกคน แบบ ฝนต้องห้ามตั้งแต่พวกเมื่อคืนนี่ก็ห้ามตอนเมื่อแต่หน้าก็ห้ามมันมาก็ฮอดฮอดบนห้ามมื้อมื้อวานนี้มื้ออันวัน อันบอนห้ามเมื่อคืนนี้ก็ห้ามอีก นี่เมนูเฮาว่าอันไม่ได้กินเหิงนะทุกคน นี่
ซื้อเท่าไหร่นี่นะเฮ้ย
แต่มัน
แสนหนึ่งนะนี่นะ
แสนหนึ่งหน่อยหนึ่ง
ซินโง่แสนหนึ่ง กระดูกหลายกว่า
ก็คือซีนโง่ทุกคน สิกินซอยจุ สิเฮ็ดกินซอยจุ คนกะ คนจะแบบมาเป็นบดเป็นบาดอยู่บ้านแห้งบ้านคอยอยู่ ผู้จุดคือเดี๋ยวก็มีอยู่ผู้ ดูเริ่มคอยแล้วทุกคน แห้งจนมึงแน่น้ำบนนี้นะจากที่แห้งนะมึงดูสิ ขึ้นมาหลายก็เก้าอีฝนตกนะ
เจ้าคนเอามันนี่น้องครับน้อง
นี่
ข้าวเอาน้องบอก
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งอะได้หน่อยเดียวนึง
แม่มาจ้ะ
โอ้ยยอดปุ้งปุ้งดี
ใจเยอะเลย
เอาไปเสิร์ฟหม้อเลยใส่มันนะต้มเลยเอารสชาติมันบอกกระดูกมันดิจ้ะ
ลูกเราที่มอมันน่ะ
กับมันปอดมันนะ เพื่อละปองมัน เอาเอาไปเลยเนาะแม่เนาะไปเมื่อแล้วเนาะ
หมอบคดกระยา ลงไปเลย เออ หมอลืมหอนละ มื้อนี้ได้กินซีน
เสียงไหม
หอม หอมเบอร์พักขนาด นี่จับจัง เอาน้ำปลาเฮ้ยนะคะ
เดี๋ยวต้องเผ็ดเผ็ดต้องเอิญมาแจว เออเห็นบ่น้ำปลานะเห็นบ่ แม่โหลดเชเฮยกินชดเชยกัน
เยอะ
เขามากินยอแย
แต่เอิ้นทางสิบกีบบ่นะ
ฮะ
แล้วแต่เอิ้นทางสิบกีบบ่นะ
สามสิบกีบ
อืม
ใช่แล้วเอิ้นสามสิบกีบ
เราว่าย่อแยะมัน
ลาวเอิ้นยอแยยอแยยอแยโง่ยอแยควาย ผัก
ย่อเราเอิ้นย่อ
หอมเปรย์ มากินหอมเปรย์มันจังหอมๆมาเลยทุกคน
หิวข้าวแห้งก่อน
ซอยจุ
เก้าโมงสี่โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้า รอชุบก็ยังมีชุบครับปะนี้ ต่อต้มกัน
พดแล้วบ่มอเนาะ
ยัง
ได้ ผักหอมเยอะๆ
มันมีจุบจีนนี่ก้อนเริ่มต้มพวกเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้แซ่บแซ่บแจ่วแซ่บ
กินดิบมันสีมันฟ้อย
ต้มก็ต้มพอโลโลนี่พอมัน
อืม
โอ้ยนี่
เคี้ยวง่าย
แซ่บหลาย ก็กินกับผักหอมฮะ กับเนื้อไง กับตับมันแซ่บค่ะ ตับหวาน
เอาว่าตัด
อืม โละโละ มันยังแซ่บ
เผ็ดได้ใจเนาะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินกับบัวพานเผ็ดเผ็ด
เพชรเสื้อน้ำปลาอีไหมไม่มันจาง
บอกเคยไหม
มีจ้างเขารักเพชรแง้งกระทำเลี้ยงอยู่ในป่านะ เป็นกุดนะ
นอนเผา
คือเขาเลี้ยงอยู่คลอง
มาทุกคนซอยสีน เข้าไว้ก่อน เข้ากับอันแข้งฝนมามันรู้สึกมันซึมเข้าใน เข้าเตะเข้า
มึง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 
จานจ่า
มาอืมนั่นละมาก่อน โอเค
โลกกับมันแดงก็ละนี่
ถ้าเข้าเฮ็ดกับหมู่แล้วก็เจงอันนี้กับพี่แกงเฮาแกงเฮาเฮ็ดผู้เดียวนะ มันก็ไม่รอด อืมผัก เออมากินเนาะ
สีมันแบบ โละโละสี จุ่มน้ำหอนจุ่มยับ
พวกมันน้อยคนมั้ง
อ้าวโบกน้ำสดมัน
อืม แซ่บ มาเด้อมาเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน กินข้าว อืมข้าวเช้า กินข้าวเช้า จุดข้างนอกทางงานแดงหน่อยนึง แดงหน่อยนึงกะบอกเป็นอย่าง จะตัดพักเข้าไป
บัวขาบเลย
อิ่มนะครับ
คือหมูหกบัวค่ะ
เป้นะเริ่มเกลือเริ่มเป็นเพชรนะ
เด้อ แจ้มันจังเพื่อ
อืม เผ็ดอะไรเนี่ย
จุดน้ำน้ำไป
โอ้ กากินมะเผ็ดนะเลยจะไม่กินมะเผ็ดนะ
แซ่บ หอมหอมหอม ผม ผมอำลำ ไอ้ทำให้สูงแล้วผมมันกะ บังแล้วโหโน่นะ
เออว่าทั้งสองสามคนก็ต้อง
อ่าบ่ต้องว่าก็มาห่ำก็ได้อยู่เดียวนี่กะ
ผู้ใหญ่เขาบอกกันในนั้นระวัง
ย่านะทำอย่างนั้นคือไง
เขาบอกถึงน้อยก็ น้อย มาไปทางเขาผู้ใหญ่แล้วเบิ่ง
ในความคิดทำให้ไปเบิ่งเยอะก็เอ้ยมา งามยาวก็ไม่เอา
กินหลายๆน้ำไปปล่อยปลาเยอะเข้าหัน
ซื้อป่าทุกคนห้าถุงสองสี่ห้าห้าถุงเอาไปปล่อยอยู่สวนมันต้นนั่น
ดอกบางยาคือเป็นต้น
สวนต้นหญ้า
ไปหน้า
ปลา ปลาเพ ห้าสองทง
คนครั้งแรกอยู่
ปลาแรก
ปลาเพชรปลามันเยอะเป็นป่าเถอะ
อยู่ อยู่หนองกระสะหัน
ตัวดำๆนั่นเลยแดงๆแคบๆนั่นเลย
เป็นปลาเพเอ้ย
มันแม่นป่าในป่า
ผม
มัก
ผมมารู้ว่ารอดแล้ว
มักอยู่คอนน้ำปลา มันยากแค่นั้นมันข้าวเนี่ยที่กินนะ
เนี่ย
จะส่งแบบนั้นเลย
ตัวบาดเจ็บก็มีอ่ะ หนังมันดูน ว่าไว้กินยำแรง
ชูแล้วกินยัง
เดี๋ยวข้าวนี้แล้วกิน
เด็กเพื่อมูมามากินปลา
อืมเพื่อมูมากินปลา
หารถก็มาดุดตรงนี้ น้ำลึกๆเก็บน้ำได้หลาย มันก็มีแห้ง
เขาเลิกแล้วดูตัวเนี่ยแพ้มันไม่มีเงิน
สองเธอดุดแล้ว มีเงินแล้วพวกยอมเลย
ตนาตะไน
เออประมาณห้าหกล้านแล้วมัน
หลายฟ้าหลายปีพูดแล้วเอ้ย
นี่ได้แบบเลิกๆแล้วก็ห้านะปูดอกบัวแล้วก็ปูผักบงห้าจะได้แบบ แล้วก็
เอาลงสองเมตร
เลิกจนขี้เฮ่อลงเอ็ดเฮ่อน้อยๆลงไปที่
โอ้ไปอ้วน
บ่สั่งสั่งเขาของไม่นุ่น
อ้วน ลงจากอ้วนนะสี่เหอะ
เพื่อปลาตัวง่ายๆจำหำ
หลายปียังเอาเธอง่ายเลยแผ่นแป้น
เอาอีโพพูดมันอย่างเงี้ยผม
แล้วแล้วก่อนนั้น เอากับที่เฮ่อเอา
อืม ไอ้ขอกินนะ
เอาไม่โคตรดักมาทางหนึ่งไอ้โพทั้งทั้งทั้ง เหนื่อย ทำสังกับห้องพวก ห้องหน้าประชอนเออ
ต้องบริภาคเขาหน่อย
ให้นาเสียงก็ได้หรอก
เออ เดี๋ยวพังหอม เอาลองเอาผักสไลด์นี่นะ ผมอำลำไปทอดมา
อู้แจ่วขมแห้งแล้วเดี๋ยวไม่อยากกิน ผักสไลด์
เอาให้ตามเนาะ
เนี่ยผักมะละ ขม มันจะชื่อจับชื่ออย่างจะจับ มันกินกับเสือกินกับตำหุ่งขม
ย่างออกมาตะเถงได้หน่อยนึงตอนนี้กำลังสิไป ปล่อยป่าอยู่อันสวนมันต้นผู้นอนอยู่หนอง ย่างไปกะ ใช้เวลาเติบอยู่ ไปกับบ่นุ่นเพิ่น เพิ่นบิเต็มใจไปไปเลยแล้วพอได้ย่างแต่ว่า ที่พอก็คือไปนำเดี๋ยว เพราะเขาก็บ่มีครูไปเนาะไปปล่อยป่าก่อนยังมาอั่นลูกกาซอยแหม ไปปล่อยป่าอยู่ปุ๊ย่างลัดป่าพุละทุกคน ทางเข้าไปเอาเท่าผู้ ขึ้นไปผู้ ไกลเติบ ไปนี่ล่ะ ไปได้บ่ทาง พาพ่อนุ่นเพิ่นไป เพิ่นก็มีมีสุขขยาว นุ่งช่วงขาสั้นคันมีป้ายาก็ได้อ่องเดียวนี่ละทุกคน ไป ไปปล่อยป่า ไปเบิ่งแตงเลยแตงอยู่ศูนย์ ว่ามันเยอะแล้วบ่อีแม่ปูขึงเติบแล้ว นี่ทางไป ไต่ขันไหขนาไปผู้ พ่อนุ่นเพิ่นย่างไว้เด้อผู้ คนเฮาก็ มาฮอดเดินผ่านนี้เลยทุกคน หน้าเฮาก็อยู่ที่พูนน่ะ จนบ่ได้เห็น เถียงนะทุกคน เถียงนะ ขึ้นมาฮอดพี่ละไปละไปต่อ พี่ไข่โหพี่ โอ้ยน้ำเย็น
ได้เพ้อน่ะ ประมาณ
ส่วนมานี่ มาฮอดอันโซมันต้นเฮาแล้วตอนนี้ มาสองไอ้น้อง มาฮอดโซมันต้นแล้วมาหำข้ามไปแล้ว มาเชื่อ ไปเข้าไปละ ได้เก็บหน่อไม้นำทางอีกทุกคนเพราะแม่นได้เก็บแบบเก็บเอา
ไม่ได้พูดเลย
เหยียบนี่ เก็บเอาหน่อไม้ตามทางมา
ถือถือได้ถือได้ถือไปได้
ว้าว เก็บมาละ ลูกปลาลูด ลูกปลาลูดมือตายแล้ว อันนี้ปลากินแลบทุกคน อันเฮามาฮอดสวนต้นแล้วก็ เฮ้ยสะท้อมาห้ามเอาว่า
สิ่งเนี้ยก็ได้
มื้อนี้น่ะสะท้อเพิ่นเข้าเมืองทุกคนเข้าเมืองแล้วก็ อันชุมเฮาน่ะอ้อหน้าท่า แล้วก็เพิ่นมาแล้วตอนนี้แล้วก็คือเพิ่นมาลัดเอาเฮาเลยเพราะเฮาย่างมาบ่ไกลนึงมือแล้วล่ะมือบ่
โอ้ตัว
เอาตัวนี้อ่ะ นี่เพิ่นก็มือนะทุกคน
มันก็ได้
ถือซอยเอ้ยแน่บางถือกะมื้อไหนเฮอจนซื้อเป้หมด สิเข้าไปปล่อยปลาแล้วทุกคนแล้วก็เฮอสะท้อมาเอาบัดนี้นะแล้วก็อ้อหน้าพร้อมกัน เพราะว่าขันย่างก็ไปค่อยยันบีไหวแบบเมยล่ะก็เลยโทรถามเพิ่นมาหรือบ่แบบเพิ่นมาแล้วก็เลยไปพร้อมเดียวเลยทุกคน ไปเฮาไปปล่อยปลาละ นี่ทุกคนอันเฮามาแซม แซมเฮามาปลูกเพิ่มกะมื้อในยาน่ะสุดยอด เป็นแบบนี้คู่ปี เมื่อเฮาก็เมยยันลกเมยตัดแล้วอีพ่อก็เอาตัก <laughs> อีพ่อก็เอาจักมาตัดแต่ว่า มันก็บ่รู้สึก
มันมันเลยฮะอยู่มันเนี่ยขึ้นมาอีก
อืมมันยังหะมัน หะยาย แล้วก็หะยานขึ้นมาอีก นี่ทางนี้ก็อันนี้เป็นทางรถไถที่เราจงไว้ นี่สัญญาทั้งหมด มาฮอดแล้วตอนนี้กับบูยาเฮามา
โอ้ ย
พี่เดล่า
ไข่ลูกอ่อน
อะไร
นี่นามึงนี่
เต็มเต็มอยู่
นี่นามึงนี่มึงนี่
โอ้น้ำบักหลายนึงแล่นไปด้านมาอยู่
นี่นี่ไข่ป่าอีก
นะมีแต่ลูกกบทั้งหมดละ
อืม
แล้วแมงดาปะนะล่ะ
เออ
ถ้าอันตีงัดๆอยู่นั่น
ไม่รู้มั้ง
แม่นบอก
เออ
หรือว่าพี่เหลือมันเข้าไปชนหันกระปูกระปูชนหัน เอาละแช่น้ำคนมาหาแล้ว
นี่ดำก็ตัวนี้ ดีแล้วเนี่ยน้ำหนาอู้แคบนี้นี่น้ำใสขึ้นนี่เนาะ
อืม ยุ่งกระลายนี่นะจับห้องหน้าจอโทรศัพท์ เอาลงละ แช่ไว้แช่ไว้
แช่จุ่มมา
อืมจุ่มลง เพื่อมันลึงเคยกับน้ำก่อน
ที่เพาะคือว่าคือว่าคือเข้าน้ำไม่เสื้อถุง
เผาก่อนแช่ไว้แบบนี้ก่อนอ่ะแช่ แช่อีแบบนี้แล้วก็ จากนั้นแกะถุงยางแล้วก็
โอ้
เอาตัวมันลง อืม อืมแช่ไว้ห้าถุงทุกคน อย่าซื้อหลายกะมันแพงเกินปีนี้นะแพงแห้ง ดู ให้มันคุ้นเคยก่อน
นี่มันลง
มันคุ้นเคยกับน้ำมาทุกคนอ่าคอยนะซื้อกระเปะมาเลย ซื้อคอยกระเปะมาเลย นี่ แกะถุงมาก่อน
โอ้
แล้วก็เอาน้ำ เอาน้ำนองเข้าถุงนี่ก่อนทุกคน เฉพาะมาละ ประมาณนี้ จักหน่อย ทาจักหน่อย
สี่นาทีพวก มันก็หึงอยู่
มันคุ้นเคยกับน้ำต้องเอ็ดคู่ถง ป้าปะล่ะ
ก็เลย
มาติดที่ก่อน แกะก่อนทีนี้ วิธีแกะก็ง่ายๆ
นี่คือคือวิธีมัน
บางถกก็แกะยากเพราะมันมันเป็นแบบนี้ เก็บเอาถุงยางเก็บไปใส่ต่อ
อืมนั่นแหละ ทำคุณเคยน้ำ แต่ก็ปล่อยมันลง
เดือนละสองถุง
มาหามัน ดึงมา ปิ่งก็หรือมีนะปิ่งนะ ที่มันโตที่มันอันเฮ็ดเบาอยู่หลุมบุตอนน้ำแห้งนะ บัดน้ำมาอีแล้วมันก็ มีอีปิ่ง
นี่แกยากเลยแกเลย
ดึงแห้งละแบบหูลงแบบนี้ เออ เออ
หนึ่งเหี่ยวนะ
บักถงกับแค่เนี้ย อ่ะปล่อย เดี๋ยว
เธอมาลอยแล้ว
เอาแล้วบ่
โอ้ยโอ้ย
ไปเมื่อแล้วบ่ล่ะ
มันจะไปแล้ว
เบิ่งปล่อยตัวนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ อยู่ไหน
อือหือบ่เห็นฮอดตัวปลาเลย นี่ ไปแล้วอยู่หลุมพุ่น พุ่น
นั่ง มาเนี่ย
อ่ะ
ย่างอยู่เลยสองทองไปละ
ไปทุกคน ตอนนี้เราก็ปล่อยปลาแล้วเราก็สิไปเบิ่งแตงอันที่แม่ปลูก
ปอ
ว่ามันออกหรือบ่
ลูกกินน้ำแม่ลูกกินไปต้นนะ
อะไรล่ะ ลูกกินเป็นต้นละ
เออนั่นนั่นนั่นไปคุมอยู่ไปคุมมันเป็นต้นนี้
อ๋อ เป็นโหจะเจอแล้วบ่นี่เริ่มหนูกินละ
เฮ้ยดูกินเป็นคุม
ป้าจะน่างามนี่ ไปหาเบิ่งแตงก่อนทุกคน
ไอ้นี่ก็โดนเดี๋ยวเด็กมันคุมได้
ป้าโกยกุกนั่นนะออกตีละ ยอดพักนะเด็ดเอาแน่ยอดพัก อ๋อยอดใหญ่เลย คนละยอดใหญ่
ปลาได้สงสัยสงสัยไม่ใช่หน้ากูไอ้ที่โกงขึ้น
อ๋อนี่ไม่เห็นเลย
ยอดใหญ่อะไรนี่เถอะ หามดูละ มันต้องมีนะจังมา น่ะกำลังเป็นดอก
พวกที่โต
นี่บ่คิดโต ยังมาไปนั่นแล้ว ป้าทุกคนหลังจากหาปล่อยปลาแล้วก็ อันหาเบิ่งแตง กำลังเป็นดอก
เอ้ยเลย เอาบ่
เอาเอานี่เจอแล้วล่ะเอามาแตงนี่
เฮ้ยมีเสยแต่งกิ่งนอนนอนนอน
มามาไหมล่ะ
นี่นะนี่นี่
ถ้าไม่ได้เปิดเบิ่งมันก็ไปเห็นแล้ว
นี่ได้นี่
นี่แตงลามาอืม
แต่กิ่ง
ลามากินแตงเด็ดเอา
เอาบ่ ปื้มมันหันน่ะยังน้อยอยู่ปะมัน
น้อยอยู่
น่าถือนี่
ลาถือรถ
ไม่ถือนี่
น้อยอยู่นี่กิน
หาปื้มเบิ้งเขามันโทษดูฮะ
นี่นี่
เห็นไหมล่ะเอาไหม
เอาบ่
เอาถุง
ชิเลล่ะ ลาคักเราบ่ถงนะ
มันอันนี้ข้างนอกมัน
อืมไอ้สะ เปิดดูราแถวนี้นะ
รู้มันเรียนมาหู เปิดเบิ่งอย่าเหยียบคือมันหลายเด้อเหยียบดอกมันเด้อ
ผมมือทดสอบมานะบ่
มันอยู่บ้านนึงมันกำลังเกิด
มันต้อง เรียกยอดพักนี่แล้วไปกินมื้ออันกิน ไปลูกจำแจก
ใส่จู
ทางนี้นะหาปืนมาทางนี้มันมีเคอมัน
เออยอดบักใหญ่ๆยอดมาบก โจะขลาดอยู่
อันนี้ก็เอ้ยนะ
นี่ยอดนี่ก็โอ้ นี่ทุกคน
อ่ะ
เอายอดนี่นะเอาเอาสูงๆก็นั่นแหละ
พอ
เนี่ยแต่งคลิปดิ ที่คือมันได้นะ หาบ่มีคือแตกเด้อหาแตง
อืมนี่ เอาไปอ่ะ
มันเห็น
สองยอดนี่
น่ะ
นี่บอก
บ่บ่บ่ วันนี้เออคุดเม่นละ คุดเม่นป่า ไม่หาแตงก็
เอาบ่ เอ้ย
เอาเงี้ยเอาเด็ดยาวกันอีล่ะ ก็เด็ดสั้นก็ในนนเด็ดนะแต่เสียดาย
มันท่อบีจ้าเคยได้
นี่เด็ดเท่านี้นี่นี่ นี่ทุกคน
แต่ฉันยังไม่มีแฟน
จะจะอ่อนยอดพักนี่ทุกคน เต็มยุงเลย นี่เราสิเลือกเอาแต่ยอดเยอะๆเนาะ
อุ้ยขึ้นไปเลย
ผักปลอดสารพิษทุกคนปลูกตามปลูกแล้วก็ปะนี่มันเกิดมันอันเองมันเลย เลยหดน้ำเสื้อพูดมัน
อืมบ่ขนาด นี่นะ เมื่อหาเสื้อแตงให้ลากับไปที่ น่าลาไปพูดกันนะ
โอ้ยไม่ได้ เยี่ยมหักกับพี่
อืมทุกคนเบิ่งแน่ โกยนะแบบนี้มีใบไม่ได้ใบอันตาอ่อนซ้อนแต่จะโอแบบตาเห็นห้างอะไรเป็นอันนะเป็นโกยโกยตานี่ ตำได้โกยอันนี้ มือกกเปิดกันนี่ ตายมาละ มันเป็นซื้อเนาะ กำลังเป็น นี่ทุกคนอันนี้นะปลาแตงกวาถ้าได้เป็นเนี่ยได้เป็นดอกซ้ำ นี่อันนี้แตงกิ่งอันนี้ แตงกวาแตงกิ่งนะแตงกิ่งเป็นดอกนะ อันนี้โถแม่ปุโถปุสารพัดปุชนิดเลย ในแถวนี้แห่งเต็กมีอันป่าแตงแตงกวาทุกคนนี่แต่ถ้าในเป็นถ้าได้เป็นดอกซ้ำผู้ผู้นะ มีทั้งแตงกวาแตงกิ่งมาโบกมาอือ แต่กะเฮ้ยโถโถแห่แม่ปุชนิดนะ นี่ ปุตามนี้เลย นี่แตงกวาคือนี่นะ ปลายนะเป็นดอกเลยทุกคนนี่กำลังเป็นดอก โอ้เต็มเต็มอยู่แถวนั้นมีแต่คือทั้งหมดแต่เบิ่งทุกคนว่ามันสิมีหรือบ่ จะได้เป้ง
ที่คนป่า
<laughs> อ่ะน้ำบบ
คนสภาพ ชันแล้ว
ได้ทั้งสองหน่วยเนาะแตงกะ
มันทำได้ไง อ่ะอ่ะ หนีออกเป็นยังไง ได้อยากมาโบกมือ โลกินกับแก้วปะ
ไป
มือหน้าเฮา